การสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล กรณีการสวรรคตของรัชกาลที่ 8 เป็นเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์สิ้นพระชนม์ด้วยต้องพระแสงปืนในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 อย่างมีเงื่อนงำ ก่อให้เกิดผลสะเทือนต่อการเมืองไทยอย่างรุนแรง และนำไปสู่การเถลิงถวัลย์ราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และการหมดบทบาททางการเมืองของนายปรีดีพนมยงค์รวมทั้งกลุ่มการเมืองสายนายปรีดีอย่างสมบูรณ์หลังการรัฐประหารพุทธศักราช 2490 โดยกลุ่มจอมพลป.พิบูลสงคราม ทุกวันนี้กรณีดังกล่าวยังคงมีการถกเถียงกันอยู่และได้รับความสนใจในหมู่ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่แต่ไม่เป็นประเด็นสาธารณะเพราะกรณีดังกล่าวพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรง ลำดับเหตุการณ์พระราชกรณียกิจครั้งสุดท้ายของรัชกาลที่ 8 ณ ทุ่งบางเขน 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 2 มิถุนายน 2489 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเริ่มมีพระอาการประชวรเกี่ยวกับพระนาภีมีอาการปวดท้อง 3 มิถุนายน 2489 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลพร้อมด้วยสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ในเวลาต่อมาเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยือนสำเพ็งด้วยการพระราชดำเนินท่ามกลางความปลาบปลื้มยินดีของพระสงฆ์นิกรโดยเฉพาะชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนั้น 5 มิถุนายน 2489 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชทอดพระเนตรการทำนาที่อำเภอบางเขนและกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 ทรงหว่านข้าวในแปลงนาหลังตึกขาวปัจจุบันคือตึกพืชพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตร 7 มิถุนายน 2489 นายปรีดีพนมยงค์เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามรับสั่ง 8 มิถุนายน 2489 โปรดเกล้าให้นายปรีดีพนมยงค์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลมีพระอาการประชวรมากขึ้น เวลาเย็นวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระอนุชาธิราชปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ 9 มิถุนายน 2489 วันเกิดเหตุ พระที่นั่งบรมพิมาน พระบรมมหาราชวัง สถานที่เกิดเหตุ ประมวลจากหนังสือ กรณีสวรรคต 9 มิถุนายน 2489 หน้า 7-20 และคดีประวัติศาสตร์ ลอบปลงพระชนม์ ร8 หน้า 17-19 เวลาประมาณ 5 นาฬิกา สมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงปลุกบรรทม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล เพื่อถวายพระโอสถให้เสวย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรรทมต่อ เวลา 6 นาฬิกา ทรงพระประชวรพระนาภี สมเด็จพระราชชนนี เสด็จไปถวายน้ำมันละหุ่ง นม และบารันดี แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล แล้วเสด็จกลับ เวลา 6 นาฬิกา 20 นาที นายบุตร ปัทมสริน มหาดเล็ก ห้องพระบรรทมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเข้าเวรถวายงานที่พระที่นั่งบรมพิมาน ซึ่งเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้รินน้ำส้มคั้นที่ห้องเสวย เพื่อคอยทูลเกล้าถวาย เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา มหาดเล็กรับใช้ขึ้นไปบนพระที่เตรียมจัดตั้งโต๊ะเสวย เวลาประมาณ 8 นาฬิกาเศษ นายบุตรเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตื่นพระบรรทม จึงนำน้ำส้มคั้นไปถวาย แต่พระองค์โบกพระหัตถ์ไม่เสวย แล้วเสด็จขึ้นพระแท่นบรรทมตามเดิม นายบุตรจึงกลับมาประจำหน้าที่ที่หน้าห้องบรรทมตามเดิม เวลาประมาณ 8 นาฬิกา 30 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทรงตื่นบรรทมเข้าห้องสงฆ์ยืนประทับในห้องแต่งพระองค์ นายบุตรถวายน้ำส้ม พระองค์ไม่ทรงรับ เสด็จเข้าห้องพระบรรทม นายบุตรถือน้ำส้มเดินตามเสด็จ พระองค์เสด็จขึ้นพระแท่นบรรทม โบกพระหัตถ์ให้นายบุตรออกไป บอกบุตรถือน้ำส้มออกไป มานั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าพระทวารเข้าห้องแต่งพระองค์ เวลา 8 นาฬิกา 55 นาที นายชิด สิงหเสนี ขึ้นไปบนพระที่นั่ง บางหนังสือเล่าว่า นายชิดมากับพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียน เพื่อวัดขนาดดวงพระตา เพื่อเอาไปให้ช่างทำหีบดวงพระตา นายชิดกับนายบุตรนั่งคอยอยู่หน้าห้องแต่งพระองค์ เวลา 9 นาฬิกา พระพี่เลี้ยงเนื่อง นางสาวเนื่องจิตตดุล ขึ้นไปบนพระที่นั่ง เข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมราชชนนี จัดห้องแล้ว เก็บฟิล์มหนังในห้องพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลาประมาณ 9 นาฬิกาเศษ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสวยพระกายาหารเช้าพระองค์เดียว ณ มุขพระที่นั่งด้านหน้า มีมหาดเล็กรับใช้ 2-3 คน เสด็จออกจากโต๊ะเสวย ไปทางห้องพระบรรทม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พบนายชิด สิงหเสนี บุตร ปัทมสริน ที่หน้าห้องแต่งพระองค์ ทรงถวายพระอาการของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล แล้วเสด็จกลับห้องของพระองค์ เวลาประมาณ 9:20 นาทีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดภายในห้องบรรทมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล นายชิดสะดุ้งอยู่มองหน้านายบุตรและคิดหาที่มาของเสียงปืนอยู่ประมาณ2 นาทีจึงเข้าไปในห้องพระบรรทมพบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรรทมหลับอยู่เป็นปกติ แต่ปรากฏว่ามีพระโลหิตเลือดไหลเปื้อนพระศอคอและพระอังสะไหลด้านซ้าย นายชิดจึงวิ่งไปที่ห้องบรรทมของสมเด็จพระบรมราชชนนีแล้วกราบทูลว่าในหลวงถูกยิงสมเด็จพระบรมราชชนนีตกพระทัยทรงร้องขึ้นได้เพียงคำเดียวและรีบวิ่งไปที่ห้องพระบรรทมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลทันทีนายชิดพระพี่เลี้ยงเนื่องสมเด็จพระอนุชาธิราชและนางสาวจรูนได้วิ่งตามเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนีไปติดๆขณะนั้นมีคนอยู่บริเวณพระที่นั่งชั้นบน8 คนด้วยกัน คือ 1. พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลบรรทมอยู่ในห้องของพระองค์ 2. นายชิดสิงหเสนีนั่งอยู่หน้าประตูห้องแต่งพระองค์ 3. นายบุตรปัทมสรินนั่งอยู่หน้าประตูห้องแต่งพระองค์ 4. นายฉลาดเทียมงามสัตว์อยู่ห้องเสวยมุขพระที่นั่ง 5. นางสาวจรูนตลพัฒน์อยู่ในห้องสมเด็จพระบรมราชชนนี 6. พระพี่เลี้ยงเนื่องอยู่ในห้องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช 7. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอยู่ในห้องเครื่องเล่น 8. สมเด็จพระบรมราชชนนีอยู่ในห้องของพระองค์ ขณะที่เสียงปืนดังขึ้นนายชิดสิงหเสนีและนายบุตรปัทมสรินนั่งอยู่ที่พื้นระเบียงหน้าพระทวารห้องแต่งพระองค์เป็นทางเดียวจะเข้าสู่ห้องพระบรรทมของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เมื่อไปถึงที่ห้องพระบรรทมนั้นปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเสด็จสวรรคตเสียแล้วในลักษณะของคนที่นอนหลับธรรมดามีผ้าคลุมพระองค์ตั้งแต่ข้อพระบาทมาจนถึงพระอุระที่พระบรมศพมีบาดแผลกลางพระนลาฏหน้าผากบริเวณระหว่างพระโขนงคิ้วข้างพระศพบริเวณข้อพระกรซ้ายมีปืนพก US Army ผลิตโดยบริษัทโค้ดขนาดกระสุน 11 มม.ซึ่งได้รับมาจากหน่วย OSS CIA วางอยู่ในลักษณะชิดข้อศอกด้ามปืนหันออกจากตัวปากกระบอกปืนชี้ไปที่ปลายพระแท่นบรรทมสมเด็จพระบรมราชชนนีได้โถมพระองค์เข้ากอดพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลจนสมเด็จพระอนุชาธิราชต้องพยุงสมเด็จพระบรมราชชนนีไปประทับที่พระเก้าอี้ปลายแท่นพระบรรทม จากนั้นสมเด็จพระบรมราชชนนีจึงมีรับสั่งให้ตาม พันตรี นายแพทย์หลวงนิด เวชวิสิทธิ์ แพทย์ประจำพระองค์มาตรวจพระอาการของในหลวง ส่วนพระพี่เลี้ยงเนื่องได้จับพระชีพจรของในหลวงที่ข้อพระหัตถ์ซ้าย พบว่าพระชีพจรเต้นอยู่เล็กน้อยแล้วหยุด พระวรกายยังอุ่นอยู่ จึงเอาผ้าคลุมพระองค์มาซับบริเวณปากแผล และปืนกระบอกที่คาดว่าเป็นเหตุทำให้ในหลวงสวรรคต ไปให้นายบุตรเก็บพระแสงปืนไว้ที่ลิ้นชักพระภูษา เหตุการณ์ช่วงนี้เองได้ก่อปัญหาในการพิสูจน์หลักฐานในเวลาต่อมา มีการจัดตั้งศาลกลางเมือง เพื่อสอบสวนเกี่ยวกับกรณีสวรรคต เวลาประมาณ 10 นาฬิกา หลวงนิด เวชวิสิทธิ์ได้มาถึงสถานที่เกิดเหตุ และตรวจพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จสวรรคตแล้ว โดยบริเวณปากแผล มีผ้าพันแผลอยู่ เมื่อแกะผ้าพันแผลออกไม่พบรอยเขม่าวดินปืน นอกจากนี้ พระบรมศพยังได้ถูกชำระในขั้นต้นไปแล้ว โดยสมเด็จพระบรมราชชนนีได้ให้เหตุผลว่าจะได้ไม่เป็นการลำบากในการเตรียมงานถวายน้ำสรงพระบรมศพในช่วงบ่าย ในช่วงเวลาเดียวกัน พระยาเทวาธิราช หม่อมราชวงศ์เทวาธิราช ป.มาลากุล สมุหพระราชพิธีได้เดินทางไปที่ทำเนียบท่าช้าง ที่พักของนายปรีดีพนมยงค์นายกรัฐมนตรี เพื่อแจ้งข่าวการสวรรคต ขณะนั้นนายปรีดีประชุมอยู่กับหลวงชเวงศักดิ์สงคราม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลตำรวจเอก พระรามอินทรา อธิบดีกรมตำรวจ และหลวงสำริดสุขุมวาทผู้บังคับการตำรวจสันติบาล ในเรื่องกรรมกรที่มักกะสันหยุดงานประท้วง เวลาประมาณ 11 นาฬิกา นายปรีดีมาถึงพระที่นั่งบรมพิมาน และสั่งให้พระยาชาติ เดชอุดม อัญเชิญพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ และเชิญคณะรัฐมนตรีมาประชุมเกี่ยวกับเรื่องการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ประชุมสรุปว่าให้ออกแถลงการแจ้งให้ประชาชนทราบว่าการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเป็นอุบัติเหตุ แถลงการของกรมตำรวจที่ออกมาในวันนั้นก็มีเนื้อหาในลักษณะเดียวกัน เวลา 21 นาฬิกา รัฐบาลเรียกประชุมรัฐสภาเป็นการด่วน เพื่อแจ้งให้สภาทราบเรื่องการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และสรรหาผู้สืบราชสมบัติ ที่ประชุมได้ลงมติถวายราชสมบัติให้แก่สมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชขึ้นสืบราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ต่อไป จากนั้นนายปรีดีได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อแสดงความรับผิดชอบในกรณีสวรรคต 10 มิถุนายน 2489 เจ้าหน้าที่และแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้เดินทางมาทำการฉีดยารักษาสภาพพระบรมศพ ระหว่างการทำความสะอาดพระบรมศพเพื่อเตรียมการฉีดยานั้น คณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ได้พบบาดแผลที่พระปฤษฎางค์ท้ายทอย ซึ่งเป็นบาดแผลที่ทะลุจากกระสุนปืนที่ พระพักตร์บริเวณพระนลาฏหน้าผาก ตรงระหว่างพระโขนง คิ้วทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า ที่จริงแล้วในหลวงถูกลอบปรงพระชน เนื่องจากบาดแผลที่พบใหม่ไม่ตรงกับคำแถลงการที่ออกมาในตอนแรกทำให้ประชาชนเกิดความสงสัยว่า รัฐบาลมีส่วนในการปรงพระชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กรมตำรวจจึงออกแถลงการเพิ่มเติมว่า ได้ตั้งประเด็นการสวรรคตไว้ 3 ประเด็น คือมีผู้ลอบปรงพระชน ทรงพระราชอัตตวินิบาตกรรม ปรงพระชนเอง หรือเป็นอุบัติเหตุ 11 มิถุนายน 2489 กรมตำรวจยังคงแถลงการยืนยันว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวรรคตด้วยอุบัติเหตุ แต่ประชาชนยังคงมีความคลางแคลงใจต่อรัฐบาลอยู่เช่นเดิม ในวันนี้ทางกรมตำรวจได้นำปืนของกลางที่พบในวันสวรรคต ไปให้กรมวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ นายปรีดีพนมยงค์ได้รับเลือกจากรัฐสภาให้ดำรงตำแหน่งนายกอีกครั้ง การดำเนินคดี การตั้งคณะกรรมการการสอบสวน ต่อมาในวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 นายกรัฐมนตรี ปรีดีพนมยงค์ มีคำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นชุดหนึ่ง เพื่อสอบหาข้อเท็จจริงให้ปรากฏ ประกอบด้วยประธานศาลฎีกา อธิบดีศาลอุทธรณ์ อธิบดีศาลอาญา อธิบดีกรมอัยการ ประธานพฤฒิสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎร เจ้านายชั้นผู้ใหญ่3พระองค์ ผู้แทนกองทัพบก ผู้แทนกองทัพเรือ ผู้แทนกองทัพอากาศ โดยมีนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นเลขานุการ และนายสะอาด นาวีเจริญ เป็นผู้ช่วยเลขานุการ คณะกรรมการชุดนี้เรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่า คณะกรรมการสอบสวนพฤติกรรม ในการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล เสด็จสวรรคต การชันสูตรพระบรมศพ โดยทดลองยิงศพที่โรงพยาบาลศิริราช ครั้งที่1ยิงประชิดผิวหนัง ครั้งที่2โดยยิงระยะไกล ครั้งที่3ยิงระยะ 48 เซนติเมตร รัฐประหาร พุทธศักราช 2490 ผลกระทบ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช สืบราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ นายปรีดีพนมยงค์ได้รับผลกระทบจากคดีนี้มากที่สุด เพราะถูกคนกล่าวหาว่า ปรีดีฆ่าในหลวง เนื่องจากชี้แจงสาเหตุการสวรรคต แก่ประชาชนได้ไม่ชัดเจน และคลี่คลายคดีนี้ไม่สำเร็จ และกลายเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้นายปรีดีไม่เดินทางกลับมาประเทศไทยอีกเลย จนสิ้นชีวิต หลังจากการลี้ภัยทางการเมือง เพราะเหตุการณ์กบฏวังหลวง พุทธศักราช 2492 อย่างไรก็ตาม ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ก็ได้ให้ลูกชาย ปาน พนมยงค์และคนรู้จักที่อยู่เมืองไทย คอยช่วยต่อสู้คดีหมิ่นประมาท จากกรณีสวรรคตอยู่ตลอด เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ว่า ตนเองไม่ได้มีส่วนก่อคดีกรณีสวรรคตนี้แต่อย่างใด ซึ่งผลปรากฏว่าชนะทุกคดี คดีนี้ได้กลายเป็นข้ออ้างสำคัญประการหนึ่ง ในการทำรัฐประหารพุทธศักราช 2490 เนื่องจากรัฐบาลของหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์รับช่วงต่อจากนายปรีดีไม่สามารถสะสางกรณีสวรรคตได้อันหนึ่ง กรณีสวรรคตยังส่งผลให้กลุ่มการเมืองฝ่ายนายปรีดีต้องพลอยหมดบทบาทจากเวทีการเมืองไทยภายหลังการรัฐประหารครั้งนี้ด้วย ทฤษฎีและความเชื่อ ปัจจุบันเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับรัชกาลที่ 8 มักจะเขียนสาเหตุของการสวรรคตไว้แต่เพียงสั้นๆ ทำนองว่าเสด็จสวรรคตด้วยพระแสงปืน ณ พระที่นั่งบรมพิมาน ในพระบรมมหาราชวัง หลายฉบับอาจระบุสาเหตุเพิ่มเติม ด้วยทำนองว่าเป็นเพราะพระแสงปืนลั่น ระหว่างทรงทำความสะอาดพระแสงปืน เข้าใจว่าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการโต้เถียงกรณีสวรรคต อย่างไรก็ตาม เนื่องจากกรณีสวรรคตนี้ แม้ถึงที่สุดโดยคำพิพากษาของศาลฎีกาแล้ว ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่กระจ่างชัดเจน จึงทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ซึ่งพยายามจะอธิบายกรณีที่เกิดขึ้น โดยประเด็นหลักก็คือ กรณีสวรรคตนี้เป็นการปรงพระชนโดยบุคคลอื่น หรือรัชกาลที่ 8 ทรงกระทำการอัตตวินิบาตกรรม ปรงพระชนตัวพระองค์เอง สำหรับทฤษฎีที่อยู่บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าเป็นการลอบปรงพระชน ก็จะต้องอธิบายประเด็นสำคัญให้ได้คือ ใครอยู่เบื้องหลังกรณีสวรรคต และประเด็นที่เกี่ยวข้องคือจำเลยที่ถูกศาลฎีกาตัดสินว่ากระทำความผิดนั้น แท้จริงเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่ ประเด็นใครอยู่เบื้องหลังกรณีสวรรคต คดีลอบปรงพระชนร.8 จะไม่ยิ่งใหญ่ได้ยังไงในหลวงร.8 อันเป็นที่รักและบูชาของชาวไทยสวรรคต เพราะถูกกระสุนปืนที่พระนราชหน้าผากเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ท่ามกลางความวิปโยคของคนไทยทั้งชาติ สถานการณ์ในขณะนั้น พุ่งเป้าไปที่นายปรีดีพนมยงค์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ซึ่งประเด็นนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง เนื่องจากปรีดีในขณะนั้น มีศัตรูทางการเมืองอยู่จำนวนมากที่ต้องการจำกัดออกไป เช่น กลุ่มทหารสายจอมพลป.พิบูลสงครามที่สูญเสียอำนาจหลังร่วมกับญี่ปุ่นนำประเทศเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองและพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านในขณะนั้น ในหนังสือ The Revolutionary King ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนถึงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชและ พระบรมวงศานุวงศ์เขียนโดย วิลเลียมสตีเฟนสันซึ่งเป็นแขกที่ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงระยะหนึ่งได้เขียนไว้ว่าสายลับญี่ปุ่นชื่อซึจิมาซาโนบุซึ่งหลบซ่อนตัวอยู่ในประเทศไทยหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองน่าจะเกี่ยวข้องกับการลอบปลงพระชน ประเด็นจำเลยทั้งสามเป็นผู้บริสุทธิ์จริงหรือไม่ข้อสังเกตก็คือ ในขณะที่การสืบสวนโดยรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์กำลังคืบหน้านั้นคณะทหารสายจอมพลป.พิบูลสงครามได้ทำการรัฐประหาร 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2490 และแต่งตั้งให้นายควงอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการแต่งตั้งพลตำรวจตรี พระพินิจชนคดีพี่เขยของหม่อมราชวงศ์เสนีและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแห่งพรรคประชาธิปัตย์อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งออกจากราชการไปแล้วให้กลับเข้ารับราชการเพื่อทำหน้าที่สืบสวนกรณีสวรรคตเสียใหม่นำไปสู่การจับกุมจำเลยทั้ง3ในวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2490 เพียง 12 วันหลังรัฐประหารและหลังจากการจับกุมนั้น พระพินิจชนคดีก็ยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานได้ทันในระยะเวลาสอบสวนตามที่กฎหมายกำหนด คือ 90 วัน รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ที่มีจึงได้เสนอกฎหมายต่อสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ 23 มกราคม พุทธศักราช 2491 ขยายกำหนดเวลาขังผู้ต้องหาในกรณีสวรรคตได้เป็นพิเศษให้ศาลอนุญาตให้ขังผู้ต้องหาได้หลายครั้งรวมเวลาไม่เกิน 180 วันก่อนการประหารชีวิต นายเฉลียวปทุมรสหนึ่งในสามจำเลยของคดีดังกล่าวได้ขอพบพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจและเล่ากันว่านายเฉลียวได้บอกชื่อฆาตกรตัวจริงให้พลตำรวจเอกเผ่าทราบ ทฤษฎีที่เชื่อว่ารัชกาลที่ 8 ทรงกระทำอัตตวิบากกรรมพระองค์เองทฤษฎีนี้มุ่งอธิบายประเด็นความขัดแย้งในราชสำนักและเหตุผลที่ทำให้ในที่สุดรัชกาลที่ 8 ทรงตัดสินใจเช่นนั้น เอกสารสำคัญที่เสนอทฤษฎีนี้ก็คือหนังสือ The Devil Discuss An Enquiry into the Death of Ananda King of Siam โดยเรนครูเกอร์ พิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2507 หนังสือเล่มนี้ถูกแปลเป็นภาษาไทย ใช้ชื่อกงจักรปีศาจ สุลักษณ์ศิวรักษ์ ส.ศิวรักษ์ เคยเขียนวิจารณ์หนังสือเล่มนี้ ลงในสังคมศาสตร์ปริทัศน์ว่าหนังสือเล่มนี้ให้ข้อมูลที่ผิดพลาด รวมถึงวิจารณ์ตัวนายปรีดี และผู้เขียนหนังสือไปพร้อมกันด้วย เนื่องจากสุลักษณ์เชื่อว่า ปรีดีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลงพระชนม์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปในภายหลัง สุลักษณ์ได้เขียนเล่าในปาจารยสาร ฉบับกันยายนถึงตุลาคม พุทธศักราช 2550 ว่าการเขียนวิจารณ์ในครั้งนั้น เป็นเพราะเขาหลงเชื่อในคำโฆษณาชวนเชื่อ และต่อมาเขาจึงไถ่บาปด้วยการเขียนหนังสือเกี่ยวกับปรีดี และต่อมามีการแปลเป็นภาษาอังกฤษในชื่อ Powers That Be ปรีดีพนมยงค์ Through the Rise and Fall of Thai Democracy ถึงแม้ว่าการจะมีการศึกษาหาหลักฐานเกี่ยวกับกรณีสวรรคตมากสักเพียงใด มีการเสนอทฤษฎีและคำอธิบายต่อกรณีดังกล่าวมากสักเพียงใด ก็ไม่มีทฤษฎีใดเลยที่ได้รับการยอมรับโดยไม่มีข้อโต้แย้ง และถึงแม้สังคมจะยอมรับกันแล้วว่า นายปรีดีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีสวรรคต แต่กรณีคดีของจำเลยทั้งสามที่ถูกประหารชีวิตไป ก็ไม่เคยถูกรื้อฟื้นขึ้นมาพิจารณาใหม่เลย ทั้งในกระบวนการยุติธรรม หรือการศึกษาหาความจริงใหม่ ทั้งที่ข้อกล่าวหาของจำเลยทั้งสามและปรีดีนั้น มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด ข้อกล่าวหาคือ ปรีดีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของจำเลยทั้งสามและมีหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่า อย่างน้อย นายเฉลียวหนึ่งในสามจำเลย น่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเชื่อ ในตอนเช้าวันสวรรคต ระหว่างการชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ที่หน้ากองทัพอากาศดอนเมือง ปรากฏว่าผืนธงได้ถูกลมพัดร่วงหล่นลงพื้น และที่หน้ากระทรวงกลาโหมธงก็ชักไปติดแค่ครึ่งเสา ชักต่อไม่ได้ ทั้งสองเหตุการณ์นี้เสมือนลางบอกเหตุร้าย ก่อนเกิดเหตุการณ์สวรรคต บนท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันตก บังเกิดริ้วเมฆสามชั้น ซ้อนกันเหมือนโกศและมีแสงสีรุ้ง เป็นประกายส่องอยู่ข้างซ้ายของโกศแนวของรุ้งนั้นใหญ่กว่าธรรมดา ดูแล้วเหมือนธงชาติพาดอยู่บนฟ้า ด้านขวาของเมฆรูปโกศมีแสงสีเหลือง เหมือนสายสะพายของเครื่องขัตติยะ ราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรือง ยิ่งมหาจักรีบรมราช